คาตานะกะโหลกประกายทองมาแล้วนะครับ เติมปั๊บรับทันทีเป็นกิจกรรม top up กับดาบคาตานะที่โคตรเท่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วมันเหมือนว่ามันจะมี เคียวอันนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราไป ลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเสียกันสักกี่เพชร สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับ วันนี้เรามาสุ่มกิจกรรมใหม่กันนะครับ แล้วก็มาดูกิจกรรมเอ่อ คาตานะอันนั้นด้วยนะครับที่มัน เนี่ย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 แถมฟรีเนี่ยเรียกว่าแถมฟรีเลยก็ได้มองอย่างนี้โคตรเท่ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์แล้วก็เปิดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์กันไปด้วยนะ ใครดูคลิปนี้กันตอนกี่โมงแล้วนะครับ หรือว่า ใครสุ่มเคียวหมดกันไปกี่เพชร นะครับคอมเมนต์กันไว้ด้วยมาเดี๋ยวเราไปดูอะไรก่อนดีเราไปดูคาตานะก่อนละกันนะครับ เติมห้าร้อยเพชรนะครับรับคาตานะฟรีแล้วคือคาตานะแม่งเท่จัด <laughs> คาตานะโคตรเท่ดูดิอย่างกระดาบอย่างกระดาบในอนิเมะ มันเท่จริง โอ้โหเกินไปนะ จริงบางครั้งก็เกินไปนะ เราเติมแค่ห้าร้อยเพชรนะครับเราก็สามารถรับได้ฟรีนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เติมตอนนี้ เราไปดูกิจกรรมใน Lucky Royale ก่อนนะครับ เป็นกิจกรรมตู้สุ่มแปดทีป่ะ นี่ไง มาแล้วนะครับเคียวตู้สุ่มแปดทีโอ้โห ล็อกแน่นอน ล็อกอยู่แล้วสภาพ <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้มีหรือยังนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้ ไอ ดี นี้มีหรือยังอันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับ เป็น ไอ ดี น้อง ที่รู้จักกันเนาะเดี๋ยวเรามา สุ่มกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้าง หวังว่าจะไม่เกลือแค่นั้นเองนะครับ ผมจะ นี่เอาสองอันนี้ออกแล้วกันเนาะเผื่อว่า แถวนี้ยังไม่มี เรามาดูข้างในตู้ก่อนนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างมี skin เคียวนี้ skin เคียวบูย่านะครับ เหมือนเอ่อ เซตบูย่าช่วงนี้จะมาแรงแล้วก็ skin น้องแพนด้าบูย่าหัวหิน กระเป๋าอันนี้มันเคยเท่อยู่นะ ผมอยากได้มากครับ แต่ว่ากระเป๋ามันแข็งมาก มันไม่กระพือพลิ้วไหวเลย แล้วก็รถอันนี้เห็นโคตรเท่ รถไม่โคตรเท่ โอ้ แอร์บอร์ดนะครับ แล้วก็นอกนั้นเป็นของขยะ เนาะเดี๋ยวคำนวณให้ดูนะครับว่าหมดตู้เท่าไหร่เก้า ยี่สิบเก้า หก เก้า เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองเก้าเก้า สามเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเพชรเองนะครับ ก็ไม่ได้ หนักหนาอะไร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเพชรนะครับ แค่นั้นสวยๆ ชิวๆ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า คอมเมนต์กันไปด้วยนะครับว่าหมดกันไปกี่เพชรนะครับ เดี๋ยวผมเก้าเพชรก็ได้ละ ดูทรงนะ โอ้ย เกือบเกือบเปิดต่อ ต่อ โอ้โห ไปสักช่องนะ เอาล่ะ ส่งหมดตู้ <laughs> ส่งหมดตู้ <laughs> เจ้าของไอดีเขาอยากได้เคียวผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงอยากได้เคียว งง ไม่ ได้รถมาก่อน อ๋อ แล้วก็ สามเก้าเก้าสุดท้ายครับ โอ้โหไม่รอดหมดตู้นะจ๊ะน้ำบูบ้าว <laughs> หมดตู้ครับ ตามนั้นเลย เคียวสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับนี่ไงโอ้ เท่เบิร์ด นี่ครับ เอออัน <laughs> อันเบลอเลยอันเบลอเดี๋ยวเราไปดูข้างใน โซนฟรีสไตล์ดีกว่ามันจะ เท่ขนาดไหน เฮ้ย นี่ไง โอ้ บางเฉียบดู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 ด้านข้างแบบเนี้ยคือแบบ แต่ถ้าดูแบบจากฝั่งเนี้ย คือโคตรเท่แล้วพอดูด้านข้าง จาง <laughs> อันเล็กนิดเดียว แม่งเหมือนเป็นอะไรสักอย่างอะบอกไม่ถูกนะครับผมแต่ว่า สวยดี คุ้มไหมไม่รู้นะครับแล้วแต่คนชอบถ้าชอบเคียวก็สวยนะครับแต่ผมว่าสีม่วงน่าจะโอเคกว่าว่ะ เนาะก็ นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคาตานะกันดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวเรารับคาตานะกันนะครับเติมเพชรแค่ ห้าร้อยเพชรนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะค่อนข้างเยอะนะห้าร้อยเพชรแต่ว่าคาตานะที่ได้มานี่คือแบบ โคตรเท่นะครับผมแม่งเท่จริงนะครับมาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเอ้ยไปรับกันเลยดีกว่า <coughs> นี่ ดูหน่อยสิถือหน้าล็อบบี้เป็นไงได้ไหมโอ้ยังเอ้ยเดี๋ยว เอาวันนี้ถือหน้าล็อบบี้แต่ว่าใช้คาตานะอันอื่นได้ด้วยเหรอวะ งง เออเท่าไหร่วะนะ <laughs> นี่ไง โอ้โหหัวดาบมันเท่มากเลยนะครับหัวดาบคือแบบ หัวดาบมันเท่จริงนะครับแต่ว่าถืออย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่วะเดี๋ยวลองไปดูใน โซนฟรีสไตล์สักหน่อยสิ โอ้โห เข้ามาในนี้ดาบเล็กนิดเดียวนะครับดาบเล็กนิดเดียวแล้วก็เหมือนเดิมนะครับมองจากด้านข้างนี่เหมือนไม่มีอะไรเลย <laughs> มองจากด้านข้างนี่เหมือนไม่มีอะไรเลยครับแต่ว่าถ้ามองจากด้านหน้าไอ้หัวตรงด้ามจับมันเท่มากเลยครับ ถ้ามันไปอยู่ในดาบเล่มอื่นนะโอ้โหผมบอกเลย โคตรเท่ จริงๆแต่ครับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้อย่าลืมคอมเมนต์กันไปด้วยนะหมดกันไปเท่าไหร่หรือว่าดูคลิปนี้กันตอนกี่โมง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เปิดสั่นกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับผม